<laughs> สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับแกะเปลือกมาเล่า วันนี้เราจะมาพูดถึง แม่ทัพผู้เขย่ากำแพงโรม ฝันร้ายของโรมัน ฮันนิบาล ข้าสาบานว่า เมื่อโตขึ้นข้าจะทำร้ายพวกโรมันโดยดาบและไฟ และนี่เป็นคำสาบานของเด็กชายผู้ที่โตขึ้น เป็นยอดขุนศึกผู้เกือบทำลายอาณาจักรโรมันได้ ด้วยกองทัพจากกาบทวีป ฮันนิบาลคาบา เกิดที่สเปนเมื่อปีที่ สองร้อยสี่สิบแปด ก่อนคริสตศักราช บิดาเป็นแม่ทัพใหญ่คาเทจชื่อฮามิคาบาคา ซึ่งเคยรบกับโรมันในสงครามพิวนิกครั้งที่หนึ่งที่คาเทจเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และความปราชัยครั้งนั้น ก่อแค้นฝังแน่นในใจของฮามินคา ซึ่งเขาได้ส่งต่อมรดกแค้นมาถึงฮันนิบาลลูกชายคนโต โดยฮามิคาให้บุตรสาบานต่อหน้าเปลวไฟว่าจะทำลายล้างโรมันให้ถึงที่สุด ฮันนิบาลมีน้องชายสองคนชื่อฮันรูบาลและมาโก ทั้งสามคนถูกเลี้ยงให้โตอย่างนักรบ โดยเฉพาะฮันนิบาลที่บิดาของเขาได้เกลี้ยกล่อมอย่างหนัก เพื่อรับภาระสำคัญในวันหน้า หลังสงครามพิวนิกครั้งที่หนึ่ง ฮามินคาได้นำทัพบุกข้ามสมุทรไอบีเรีย ตั้งแต่เมืองคาจีนาเป็นศูนย์อำนาจ โดยใช้ทั้งการทหารและการทูต ต่อมาฮามินคาได้เสียชีวิตลงในการรบกำราบชนพื้นเมืองไอบีเรีย ฮันรูบา บุตรชายของเขาจึงรับหน้าที่เป็นแม่ทัพต่อ โดยสามารถสร้างกองทัพคาเทจใหม่ได้สำเร็จ ทว่าไม่นานเขาก็เสียชีวิตลง เนื่องจากถูกชาวเซลลอบสังหาร และก่อนคำสั่งตั้งตั้งแม่ทัพคนใหม่จะมาถึง เหล่าทหารก็ยกให้ฮันนิบาลขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งคาร์เทจินา หลังจากได้รับตำแหน่ง ฮันนิบาลยังไม่ได้วางแผนโจมตีโรม เนื่องจากต้องการสร้างพันธมิตรที่เข้มแข็งกับเมืองต่างๆในไอเบเรียก่อน ในการนี้ฮันนิบาลได้สมรสกับอีมิเช่ เจ้าหญิงแห่งนครใหญ่แห่งหนึ่งของสเปน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แต่ทว่าในบรรดาเมืองที่ฮันนิบาลขอทำข้อตกลงด้วยนั้น ยังมีนครซากุนตัม ซึ่งมีเหมืองเงินที่อุดมสมบูรณ์ได้เป็นพันธมิตรกับโรม และปฏิเสธข้อเสนอของฮันนิบาล ทั้งยังพยายามดึงพันธมิตรในไอบีเรียไปจากคาเทจด้วย ฮันนิบาลตัดสินใจเข้าตีซากุนตัมในปีที่ สองร้อยสิบเก้า ก่อนคริสตศักราช แม้จะรู้ว่าที่นั่นหมายถึงสงครามกับโรม ซึ่งหลังจากการล้อมเมืองอยู่เจ็ดเดือน ทัพคาเทจก็ถล่มซากุนตัมจนราบ สาธารณะโรมไม่พอใจเรื่องนี้มาก เนื่องจากยังไม่ต้องการทำสงคราม สภาแห่งโรมจึงสั่งให้คาเทจส่งตัวของฮันนิบาลไปยังโรม ทางคาเทจปฏิเสธ และระดมทัพให้ฮันนิบาลเป็นผู้บัญชาการ และในปีที่ สอง องร้อยสิบแปด ก่อนคริสตศักราช สงครามพิวนิกครั้งที่สองก็เริ่มต้นขึ้นฮันนิบาล แม่ทัพหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี ยกทัพอันประกอบด้วยทหารคาเทจและสเปนกว่า ห้าหมื่น นาย ทหารม้านูมิเดียน หนึ่งหมื่นสองพัน นาย และช้างศึก สี่สิบ เชือก ออกจากคาทาโกโนวา คาเทจใหม่ ซึ่งหมายถึงดินแดนสเปน ทางโรมเชื่อกันว่าฮันนิบาลจะบุกทางทะเล จึงวางแนวป้องกันตลอดชายฝั่ง ทว่าฮันนิบาลกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือยกทัพข้ามเทือกเขาพิริเนส และเทือกเขาเอลป์เข้าสู่ตอนเหนือของคาบสมุทรอิตาลี เพื่อโจมตีกรุงโรมแต่ณเวลานั้นเป็นฤดูหนาว ซึ่งทำให้การเดินทางข้ามเทือกเขาเอลป์เป็นไปด้วยความยากลำบาก มีครั้งหนึ่งที่กองทัพเจอกับโขดหินใหญ่ขวางทาง จนเดินไปต่อไม่ได้ ฮันนิบาลจึงให้เอาไฟสุมก้อนหินจนร้อนและราดน้ำส้มสายชูลง บางตำราว่าเป็นไวน์ลงไปบนหิน จนทำให้มันแตกเป็นเสี่ยงๆ เปิดทางให้กองทัพของเขา โอ้โห โคตรเจ๋งอะนอกจากสภาพอากาศและภูมิประเทศที่อันทารุณแล้ว กองทัพคาเทจยังถูกโจมตีจากพวกชาวเขาที่เป็นพันธมิตรกับโรม จนเสียไพร่พลเป็นจำนวนมาก โดยเมื่อข้ามพ้นเทือกเขาเอลป์ไปในสองสัปดาห์นั้น ฮันนิบาลเหลือทหารราบเพียง สองหมื่น นาย และทหารม้าอีก หกพัน นาย กับช้างศึกอีก สี่สิบ เชือกเท่านั้น เมื่อทราบข่าวทัพคาเทจบุกข้ามเทือกเขาเอลป์ กงสุลโรมันนามว่าพุบริอุส เคอร์นิลิอุส สคิเปโอ ได้นำทหารสองกองพลประมาณ หนึ่งหมื่น นาย ยกมารับศึกซึ่งแม้กองทัพคาเทจจะมีจำนวนมากกว่านั้น ทว่าทหารส่วนใหญ่ได้อ่อนล้าหมดจากการเดินทางอันแสนทรมาน ผิดกับทัพโรมันที่แข็งแกร่งและสดชื่น ฮันนิบาลจึงใช้ทหารม้านูเรเดียน หกพัน นาย ซุ่มโจมตีกองทัพโรมันที่แม่น้ำทีซิอุสในปลายเดือนพฤศจิกาปีที่ สองร้อยสิบแปด ก่อนคริสตศักราช จนแตกพ่ายยับเยิน กงสุลสคิปิโอได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่โชคดีที่มีบุตรชายของเขาชื่อสคิปิโอได้ช่วยคุมทัพขณะที่พ่อเขาบาดเจ็บพาหนีออกไปได้จากสนามรบไปยังค่ายใหญ่ที่พาเซนเทีย ชัยชนะที่เซนิอุสนั้นสร้างขวัญกำลังใจให้กองทัพคาเทจเป็นอย่างมาก และที่สำคัญยังทำให้ฮันนิบาลสามารถสร้างพันธมิตรกับพวกชนเผ่าเซลติกที่อยู่ทางเหนือของคาบสมุทรอิตาลีได้อีกด้วย โดยได้นักรบชาวเซลมาร่วมกับกองทัพคาเทจ เมื่อสภาแห่งรบทราบว่าความพ่ายแพ้ที่ซีนิอุสจึงมีคำสั่งให้กงสุลอีกคน ในตอนนั้นเป็นสาธารณรัฐจึงมีการเลือกกงสุลสองคนขึ้นมาครองอำนาจร่วมนามว่าแซมโปนิอุส รองกิอุสนำทัพจากซิลิซีลีไปสมทบกับกองทัพสคิปิโอที่พาเซนเทรียในเดือนธันวาคมปีที่ สองร้อยสิบแปด ก่อนคริสต์ศักราช ฮันนิบาลได้นำกองทัพคาเทจซึ่งประกอบด้วยทหารราบ สองหมื่น นาย และทหารม้านูดิเดียนกับเซลติกรวม หนึ่งหมื่น คน ยกไปสกัดทัพของกิอุสที่มีกำลังพลมากกว่า สี่หมื่นสองพัน นายที่แม่น้ำเทเบีย และได้รับชัยชนะสามารถโจมตีข้าศึกจนแตกพ่าย สังหารทหารโรมันไปกว่า สามหมื่นสองพัน นาย หลังจากที่ได้รับชัยชนะที่เทเบียน ฮันนิบาลได้ตั้งค่ายพักในฤดูหนาว โดยได้รับการสนับสนุนเสบียงอาหาร และกำลังเสริมอีกนับหมื่นจากพันธมิตรเซลในแคว้นกอล ขณะที่ทางโรมได้ตั้งกงสุลคนใหม่สองคนคือไกนิอุส เซอร์เวลิอุส กับไกอุส ฟามิมิอุส เพื่อรับศึก โดยทั้งสองได้นำทัพแยกไปปิดเส้นทางสายตะวันออกและสายตะวันตก เพื่อสกัดไม่ให้ทัพของคาเทจบุกเข้าถึงกรุงโรม การปิดทางของทัพโรมันนั้นทำให้ฮันนิบาลเหลือเส้นทางสายเดียวที่จะเข้าสู่ที่ราบภาคกลางของอิตาลี คือบริเวณอาโน ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มเต็มไปด้วยหนองน้ำและบึงและแมลงที่มีพิษ ซึ่งแม้ว่าจะรู้ดีว่าสายทางสายนี้ยากลำบากแค่ไหน แต่เขาก็เลือกจะใช้สายทางเส้นนี้เดินทัพเข้าสู่ภาคกลางของอิตาลี เนื่องจากเป็นทางที่สั้นที่สุด ทัพคาร์เทจใช้เวลา สี่ วัน สาม คืนในการข้ามเทือกเขาเอเพนไนและหนองบึงของอาโน โดยสูญเสียไพร่พลเป็นจำนวนมาก รวมทั้งช้างแอฟริกาที่นำมาก็ล้มตายจนหมด เหลือเพียงช้างประจำตัวของแม่ทัพฮันนิบาลที่เป็นช้างเอเชียเชือกเดียวเท่านั้น ตัวฮันนิบาลเองก็ถูกแมลงพิษกัดต่อย จนตาขวาบอดสนิท กองทัพที่สะบักสะบอมนี้ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพโรมของกงสุลฟามิลิอุสที่มีกำลังพลมากกว่า สามหมื่น นาย ฮันนิบาลลวงข้าศึกให้ไล่ตาม และส่งกำลังส่วนหนึ่งไปล่อข้าศึกที่ริมทะเลสาบซิเมน โดยหลอกให้โรมันใช้เส้นทางเลียบชายฝั่งทะเลสาบเพื่อเข้าตีค่ายคาร์เทจในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองร้อยสิบเจ็ด ก่อนคริสตศักราช กงสุลฟาลามิอุสนำทหาร สามหมื่น นาย เดินทัพเลียบทะเลชายฝั่งซีเมนเพื่อเข้าตีทัพคาร์เทจ โดยไม่รู้ว่ากำลังตกอยู่ในกับดักของฝ่ายตรงข้าม ฮันนิบาลได้ส่งกองทัพทหารย่อยๆ ไปหลอกพวกโรมันให้แตกขบวน จากนั้นจึงให้ทหารม้าทั้งหมดเข้าตีทัพโรมที่เคลื่อนกำลังอยู่ริมทะเลสาบ โดยส่งกองทหารราบทั้งคาร์เทจและพันธมิตรเซลติกเป็นกำลังหนุน กองทหารโรมันถูกบีบให้รบในพื้นที่จำกัด และตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในขณะนั้น จนถูกบดขยี้ยับเยิน เย็นวันนั้นทหารโรมันกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย จมน้ำตาย หรือก็ถูกสังหารจนซากศพลอยเกลื่อนทะเลสาบ ส่วนกงสุลฟามินิอุสถูกสังหารในที่รบหลังจากทำลายข้าศึกที่ทะเลสาบทาซิเมน ฮันนิบาลนำทัพบุกเข้าที่ราบภาคกลางของอิตาลี โดยได้กองหนุนจากพวกเซลติกอีก สองหมื่น ทำให้มีกำลังพลกว่า ห้าหมื่น นาย แต่เขาก็ไม่ได้บุกโรม เพราะรู้ดีว่ากองทัพของเขายังไม่มีอุปกรณ์และอาวุธมากพอที่จะเข้าตีป้อมของโรมได้ เขาจึงยกพลลงใต้เพื่อบีบให้นครที่เป็นพันธมิตรกับโรมหันมาเข้ากับคาร์เทจ ในยามนั้นสถานการณ์ในโรมกำลังคับขัน สภาได้ตั้งฟาบิอุส แม็กซิมุส เป็นกงสุลคนใหม่ เพื่อรับศึกฟาบิอุสใช้กลยุทธ์ที่โหดเหี้ยม โดยปล่อยให้ฮันนิบาลเข้าปิดล้อมโจมตีนครที่เป็นพันธมิตรของโรมไปเรื่อยๆ เพื่อให้ฝ่ายคาร์เทจต้องสูญเสียกำลังพลเอง แม่ทัพแม็กซิมุสนี่เป็นค่อนข้างจะฉลาดขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ฮันนิบาลเนี่ยเข้าไปตีโรมเรื่อยๆ แต่ฮันนิบาลก็ฉลาด คือฮันนิบาลจะไม่ตีให้เละเทะ แต่จะเลือกที่บีบให้เข้ากับฮันนิบาลเพื่อเอากำลังพลให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ส่วนแม็กซิมุสนี่ฉลาดก็คือบีบให้หัวเมืองต่างๆที่รับมือกับฮันนิบาลเนี่ยสู้จนตัวตาย เพื่อที่จะให้ฮันนิบาลไม่มีกองทัพเพิ่มขึ้นนั่นเองครับแม้กลยุทธ์ของฟาบิอุสจะตัดกำลังของข้าศึกได้ ทว่าสภาแห่งโรมกลับมองว่าเป็นการเสียเกียรติภูมิอย่างยิ่งใหญ่ที่ปล่อยให้ข้าศึกย่ำยีเมืองต่างๆตามใจชอบ อีกทั้งเกรงว่าหากปล่อยให้ฮันนิบาลอยู่ในคาบสมุทรอิตาลีนานเกินไป สุดท้ายโรมเองอาจจะต้องเสียพันธมิตรและเมืองขึ้นทั้งหมดไป โรมจึงปลดฟาบิอุสและแต่งตั้งคนสุนใหม่คือไกอุส เทเรนติอุส วาโร และลูเชียน เอมิลิอุส เปาลุส พร้อมทั้งตั้งกองทัพใหญ่ที่สุดประวัติศาสตร์ของโรม ด้วยไพร่พลกว่าแสนนาย เพื่อหมายจะบดขยี้กองทัพเทศให้ย่อยยับ ซึ่งด้วยกองทัพอันมหามหึมานี้ทำให้สภาแห่งโรมมั่นใจมาก ถึงกับมีสมาชิกสภาจำนวนนับร้อยคนเดินทางไปกับกองทัพเพื่อร่วมชมชัยชนะนั่นเอง ส่วนฝ่ายฮันนิบาลในตอนนั้นเขามีลี้พลทั้งหมด ห้าหมื่น นาย ประกอบด้วยทหารม้า หนึ่งหมื่น นาย และทหารราบ สี่หมื่น นาย โดยวางแผนเข้าปะทะกับข้าศึกที่ราบ โดยการแบ่งกำลังเป็นสามส่วน โดยล่อให้ทัพโรมันทั้งหมดเข้าตีกำลังส่วนกลาง ซึ่งเป็นทหารราบล้วนๆ จากนั้นปีกทั้งสองข้างที่มีทหารม้าเป็นกำลังหลัก และทหารราบเป็นกองหนุนกองโจร จะตีโอบข้างเข้ามา และกระหน่ำพวกโรมไว้ตรงกลาง กองทัพสองฝ่ายปะทะกันที่ทุ่งคาอาเน ในวันที่สองสิงหาปี สองร้อยสิบหก ก่อนคริสตศักราช กองทัพโรมตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ยับเยินกงสุลเอมิลิอุสตายในที่รบพร้อมสมาชิกสภาอีก แปดสิบ คน ทหารโรมันถูกสังหาร เจ็ดหมื่น นาย ถูกจับเป็นเชลยกว่า หนึ่งหมื่น นาย ขณะที่ฝ่ายคาเทจสูญเสียกำลังพลไปเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย นาย ชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่คานาเอทำให้เส้นทางสู่โรมเปิดกว้างขึ้น ทว่าฮันนิบาลก็ยังไม่ยอมเข้าโจมตีกรุงโรม แต่เลือกที่จะยื่นข้อเสนอให้อีกฝ่ายยอมจำนน หากแต่ทางโรมกลับบอกว่าไม่ ข้าไม่เห็นด้วยกับพวกเจ้า ซึ่งการที่ฮันนิบาลไม่ยอมเข้าทำลายกรุงโรมนั้น อาจเนื่องมาจากเขายังได้รับการสนับสนุนจากแผ่นดินแม่และพันธมิตรไม่มากพอ รวมทั้งยังขาดอาวุธหนักในการโจมตีเมือง อย่างไรก็ตาม การละทิ้งโอกาสอย่างน่าเสียดายนี้ทำให้ฮันนิบาลนายทหารของเขาวิจารณ์ว่า <laughs> ฮันนิบาลรู้วิธีเอาชนะข้าศึกได้ง่ายดาย เขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากชัยชนะที่ได้มาอย่างไร ความพ่ายแพ้ที่คาเทจแบบยับเยินนั้นทำให้โรมไม่กล้าเผชิญหน้ากับทัพคาเทจและทำให้นครพันธมิตรหลายแห่งของโรมนั้นแปรพักตร์ไปเข้ากับคาเทจทั้งยังทำให้อาณาจักรมาซิโดเนียเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับคาเทจอีกด้วยและถือว่าเป็นโอกาสทำสงครามกับโรมด้วยขณะเดียวกันโรมได้เลือกใช้กลยุทธ์ของฟาบิอุสอีกครั้งโดยปล่อยให้ทัพคาเทจรุกเข้าไปในแผ่นดินโรมันและให้โจมตีเมืองต่างๆไปเรื่อยๆเพื่อหวังให้ข้าศึกอ่อนแอและอ่อนกำลังลง อย่างไรก็ตามคาเทจยังมีโอกาสได้ทำศึกใหญ่กับกองทัพโรมันอีกสองครั้งในปีที่ สองร้อยสิบสอง ก่อนคริสตศักราช และได้ชัยชนะทั้งสองครั้ง จากนั้นทัพคาเทจก็เอาชนะกองทัพโรมันได้อีกครั้งในปีที่ สองร้อยแปด ก่อนคริสตศักราช และสังหารกงสุลได้อีกสองคน ทว่าการทำสงครามยาวนานนั้นทำให้กองทัพคาเทจเริ่มอ่อนแอลง ทั้งยังต้องแบ่งกำลังพลไปดูนครนู้นนครนี้ที่ตีได้ นอกจากนี้ศัตรูทางการเมืองของฮันนิบาลได้ขึ้นมากุมอำนาจในคาเทจและไม่สนับสนุนกองทัพของเขาในการทำสงครามอีกขณะที่โรมได้สะสมกำลังพลและเริ่มการตอบโต้โดยการเข้ายึดนครที่เป็นพันธมิตรกับคาเทจกลับคืน ทีละเมืองและสองเมือง เริ่มจะสนุกแล้วครับผมฮันนิบาลได้เรียกกำลังเสริมจากคาร์โทโกโนวาในสเปน โดยให้อันสดูบาลน้องชายของเขานำทัพมาสมทบ ทว่ากองทัพของอันสดูบาลก็ถูกทัพโรมันที่นำโดยสคิปิโอ ผู้เป็นบุตรชายของกงสุลสคุมปิโอ ที่เคยพ่ายแพ้ต่อคาเทจที่เซนิอุส ดักซุ่มโจมตีจนแตกพ่าย ไพร่พลล้มตายจนสิ้น รวมทั้งฮันรูบาลด้วย จากนั้นไม่นานมาโก้น้องชายคนสุดท้องของเขาก็เดินทางไประดมทัพหนุนเพื่อนำมาสมทบ ทว่ากองทัพหนุนก็ถูกพวกโรมันดักทำร้ายจนล้มตายกันหมด พร้อมทั้งสังหารมาโก้อีกด้วย ส่วนทางมาซิโดเนียนั้นก็พ่ายแพ้ต่อพวกโรมันในการทำสงคราม และยกเลิกการเป็นพันธมิตรกับคาเทจ <laughs> มาซิโดเนียนี่นกสองหัวจริงๆครับ ความพ่ายแพ้และความตายของน้องชายทั้งสอง รวมกับการสูญเสียพันธมิตรได้ดับความฝันที่จะทำสงครามในอิตาลีต่อไปของฮันนิบาล กองทัพของเขาในยามนี้เหลือเพียงไพร่พลไม่กี่นาย และยังขาดเสบียงอาหารและอาวุธในปีที่สองร้อยสาม ก่อนคริสต์ศักราช หลังทำสงครามในอิตาลีมายาวนานถึง สิบห้า ปี ฮันนิบาลก็ถูกเรียกตัวกลับคาเทจเพื่อปกป้องมาตุภูมิจากการรุกรานของกองทัพโรมันที่นำทีมโดยสคิปิโอ สคิปิโอเคยมีชัยชนะเหนือกองทัพคาเทจที่นำทัพโดยน้องชายของฮันนิบาลมาแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาได้ศึกษากลยุทธ์ของจอมทัพแอฟริกาผู้นี้จนเข้าใจทะลุปลุกโป่ง ทั้งยังรอบติดต่อกับชาวนูมิเดียนและซื้อตัวพวกเขามาเป็นทหารม้าของโรม เพื่อตัดกำลังของฝ่ายคาเทจทำให้กองทัพของคาเทจต้องเสียกองกำลังม้าชั้นยอดไปอีก อีกทั้งทหารที่มีในคราวนี้ส่วนใหญ่เป็นทหารที่เพิ่งถูกเกณฑ์มา ยังขาดประสบการณ์ในการรบผิดกับฝ่ายโรมันที่ล้วนเป็นทหารชำนาญการศึกทั้งนั้น หลังระดมทัพแล้วฮันนิบาลได้นำทัพนำทหารราบ สามหมื่นหกพัน นาย และทหารม้า สี่พัน นาย ช้างศึก แปดสิบ เชือก ยกไปเผชิญหน้ากับกองทัพโรมที่ซิคิปิโอ ที่ประกอบด้วยทหารราบ สามหมื่น นาย และทหารม้า หกพัน นาย โดยกองทัพทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันที่ทุ่งราบซามาในแอฟริกาเหนือ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปีที่ สองร้อยสอง ก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งผลของสงครามจบลงด้วยการพ่ายแพ้อย่างยับเยินเป็นครั้งแรกของฮันนิบาลและฝ่ายคาเทจ โดยทัพคาเทจเสียไพร่พลไปกว่า สามหมื่น นาย ขณะที่โรมันเสียทหารไปเพียง สองพันห้าร้อย นายเท่านั้น ความพ่ายแพ้ที่ซามาทำให้คาเทจต้องยอมสงบศึก และต้องยกดินแดนในคาบสมุทรไอบีเรียให้โรมันเป็นค่าปฏิกรรมสงคราม อีกทั้งยังถูกจำกัดจำนวนกองทัพเรือ ทว่าแม้จะพ่ายศึก หลังสงครามสงบศึกกับโรมัน ฮันนิบาลได้รับแต่งตั้งจากสภาปกครองคาเทจให้ดูแลการคลัง ซึ่งการทำงานของเขาได้ช่วยฟื้นฟูความมั่นคงให้คาเทจได้อย่างรวดเร็ว จนโรมจับตามองอย่างไม่ไว้ใจ เจ็ด ปีหลังสงครามที่ซามา ทางสภาโรมได้สั่งให้คาเทจส่งตัวฮันนิบาลให้แก่โรม โดยกล่าวหาว่าฮันนิบาลวางแผนต่อต้านโรมทว่าฮันนิบาลได้พาครอบครัวหนีไปอยู่เมืองไทร์ ปัจจุบันอยู่ในเรบานอน ซึ่งเป็นเมืองแม่ของคาเทจ ชาวเฟนิเนียนจากเมืองไทร์เป็นผู้ก่อตั้งเมืองนี้ และหลังจากการเดินทางไปที่เมืองเอเฟซุส ปัจจุบันอยู่ในตุรกี ในอาณาจักรของ เซลิวซิส ฮันนิบาลพยายามสนับสนุนพระเจ้าแอนติโอคัสที่สาม กษัตริย์แห่งราชวงศ์เซลิวซิส ให้ทรงทำสงครามกับโรมัน และเขาก็ได้บัญชาการกองทัพเรือของพระองค์ในปี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก่อนคริสต์ศักราช แต่ก็พ่ายแพ้ในยุทธการใกล้แม่น้ำยูเรเมดอน เขาจึงหนีจากเซลิวซิส ซึ่งมีทีท่าว่าจะส่งตัวเขาให้กับโรมันไปอยู่เกาะครีต แต่จากนั้นไม่นานก็กลับมาที่เอเชียไมเนอร์อีกครั้ง โดยขอลี้ภัยอยู่กับพระเจ้าเปลูซิอัสแห่งเบทิเนีย โดยฮันนิบาลได้ช่วยพระองค์รบกับกองทัพจากเมืองเปอร์กามัม ต่อมาเมื่อโรมทราบที่อยู่ของฮันนิบาลนั้น ก็ได้ส่งทูตไปบีบให้ทีบิเนียนส่งตัวของฮันนิบาลมาให้ ซึ่งแม้แต่ในตอนแรกจะปฏิเสธ แต่สุดท้ายพระเจ้าเปลูซิอัสที่หนึ่งก็ทรงยินยอมที่จะส่งตัวฮันนิบาลให้โรม ในที่สุดเมื่อสิ้นหนทางหนี ฮันนิบาลจึงตัดสินใจที่จะจบชีวิตของเขาด้วยการดื่มยาพิษในบ้านพักของเขาที่เมืองลิสบิซาชายฝั่งตะวันออกของทะเลมาลาเมื่อปีที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ก่อนคริสต์ศักราช แทนการตกอยู่ในเมืองมือของศัตรู แม้จะไม่อาจพิชิตกรุงโรมได้ แต่ฮันนิบาลก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในยอดแม่ทัพของโลก โดยระยะเวลาตลอด สิบห้า ปีนั้นที่เขาทำศึกในดินแดนโรมัน ฮันนิบาลไม่เคยพ่ายแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งๆที่เขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากแผ่นดินแม่เลย แม้แต่นิดเดียว ทำดีสิบหนไม่เท่าทำเร็วครั้งเดียวครับ ฮันนิบาลแพ้ครั้งเดียวทุกอย่างจบเลยครับ ไม่มีการสนับสนุนจากแผ่นดินแม่ น้องๆจะมาช่วยก็ถูกโรมดักซุ่มโจมตี นี่นะครับ จำเอาไว้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากลับแกะเปลือกมาเล่า ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์และคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ